ตัวต่อไอ้นี่ในอะขลอดไอ้สองตัวกันแล้วนะนี่มีเยอะครับถ้ารุ่นนี้ครับฮะถ้ารุ่นนี้นี่ต้องมีเยอะอยู่ครับนี่มันมันเข้าได้ไลยแบบของอ๋อ้อบบล่างมีหลายตัวอยู่ไงเน,นี่ยรอดนี่มัน